มาแล้วครับท่านผู้ชมกระบะปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ สภาพบอกเลยว่าไม่ต่างจากป้ายแดงเลย คันนี้เป็นเจ้า Isuzu D-Max 1.9Z นะครับ ได้เป็นโฉมปี 2022 จดทะเบียนปี 23 เลขไมล์คันนี้เพียง 9,000 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถบ้านมือเดียวสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงทุกจุดนะครับคันนี้สีเดิมบางๆแบบนี้ และที่สำคัญเนี่ยประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วประมาณ 290,000 บาทนะคุ้มมากได้รถใหม่เหมือนสภาพป้ายแดง และไม่ต้องใช้เงินออกรถฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็ม ใครสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ2ทุกท่านด้วยครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องท็อปรถกระบะมือ2ครับ เจอกับผมนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพครับ วันนี้ผมจัดกระบะที่แบบว่าปีใหม่ไมล์น้อยให้พี่ๆรับชม น่าสนใจอีกหนึ่งคันอีกแล้วนะ ใครที่เป็นสาวก Isuzu D-Max เนี่ยบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคันนี้นะครับคันนี้เป็นเจ้า Isuzu D-Max 1.9 นะเป็นตัว Space Cab Highlander แคบยกสูงเกียร์ออโต้ได้เป็นโฉมปี 2022 จดทะเบียนปี 23 นะครับคันนี้ป้ายแดงเนี่ยเกือบ 900,000 ท่านผู้ชมนะครับราคาตอนนี้นะครับเลขไมล์เนี่ย 9,000 โลนะเลขไมล์ 9,000 กิโลเมตร ราคาตอนนี้เหลือเพียงแค่ 579,000 บาทนะฟรีดาวน์เนี่ยตกผ่อนแค่เพียงเดือนละ10,000เดียวนะครับ10,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะครับหรือว่าใครมีงบดาวน์วางดาวน์ค่างวดก็จะถูกลง ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแค่ไหน แล้วก็สภาพโครงสร้างเนี่ยเดิมแค่ไหนเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมในคลิปนี้ครับใครที่สนใจตามหารถกระบะปีใหม่ๆไมล์น้อยๆไม่อยากเสียเงินดาวน์ป้ายแดงเป็นแสนอยากผ่อนถูกกว่าป้ายแดง แล้วอยากได้รถใหม่เหมือนสภาพป้ายแดงคันนี้ตอบโจทย์ครับนะไม่ต้องดาวน์เป็นแสนนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่10,000เดียว คุ้มมากคันนี้นะครับใหม่เหมือนป้ายแดงจริงเดี๋ยวพารับชมนะครับโครงสร้างเนี่ยบอดี้เดิมรับประกันรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเล่มชำรุดสูญหายหรือว่าเล่มเต็มนะหรือว่าตัดต่อตัวเครื่องใดๆหรือว่ารถกอใหม่เรามีรับประกันให้คันนี้ใหม่ 9,000 โลแท้ๆครับนะราคาเนี่ยอยู่ 579,000 เท่านั้นนะครับของเราเนี่ยมีบริการตรวจสภาพรถตรวจโครงสร้างรถให้ 274 จุดจากบริษัทกลางผมมีใบเซอร์การันตีให้ด้วยเดี๋ยววันนี้พามาดูโฉมปี 22 จดทะเบียนปี 23 กันนะฮะคันนี้ผลิตปี 22 นะครับจด 23 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างตรงนี้แล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยนะก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วเป็น minor change แล้วนะฮะเพราะว่าเป็นโฉมปี 22 ขึ้นมานะทะเบียนเลขนี้เลยครับ 5961 นะครับสวยๆนะครับแล้วก็ล้อแม็กเป็นล้ออัลลอยนะครับ 17 นิ้วนะครับนี่ตัวล้อนี่ดูท่านผู้ชมล้อไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยดูครับอันนี้คือยางเดิมปี 22 ติดรถมานะเป็นยางบริสโตนแล้วพี่ดูนะครับไมล์ 9,000 โลแท้ไหมดูจากสภาพดอกยางนะครับแทบไม่ได้ใช้งานเลยท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าถ้าแบบเลขไมล์ 40,000 50,000 เนี่ยสภาพดอกยางไม่ใช่อย่างนี้แน่นอนนะอันนี้ไมล์แท้ๆ 9,000 โลนะครับดูจากสภาพด้านช่วงลงช่วงล่างดูครับ โอ้โห สวยกริบนะฮะสภาพเดิมสภาพเป๊ะท่านผู้ชมน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเบ้าโช้คเดิมหมดนะครับในส่วนของตัวกระจกข้างก็เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะฮะมีไฟเลี้ยว LED ให้ในตัวเรียบร้อย ติดฟิล์มคิ้วกันศาสตร์มาแล้วรอบคันนะมือเปิดเป็นสีโครเมียมแบบนี้ เดี๋ยวก่อนส่งมอบจะมีทำความสะอาดสปาตัวรถนะครับแล้วก็ขัดเคลือบสีให้ใหม่นะฮะ ด้านภายในดูครับ สภาพเบาะโอ้โห สวยเป๊ะจริงๆเบาะคูแม็กอันนี้คือเบาะเดิมโรงงานนะท่านผู้ชมนะสภาพใหม่จริงๆนะครับเดินด้วยตะเข็บขาวแบบนี้นะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ท่านผู้ชมไม่เชื่อนะครับ ใครที่แบบว่าอยากได้รถที่ปีใหม่ไมล์น้อยเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตปิดประตูก่อนนะเพราะว่านะครับนี่ให้ดูครับเลขไมล์9,200นะครับ58นะคันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าจะยังไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะ ยังไม่ถึงหมื่นโลแรกนะเพราะว่าก็ยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะเดี๋ยวเราจัดการถ่ายให้ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงก่อนส่งมอบนะพวงมาลัยดูครับ อย่างแรกเลยรถไมล์น้อยไหมดูจากพวงมาลัยก่อนเลยอย่างแรก พวงมาลัยเดิมไหมอันนี้คือพวงมาลัยเดิมท่านผู้ชม ถ้าได้แบบว่ารถไมล์เยอะเนี่ยจะเริ่มมีการมันพวงมาลัยมันจะมันวาว แล้วก็บางทีอาจจะลอกได้นะแต่ตัวนี้คือเดิมๆเลยนะฮะดูครับพวงมาลัยก็ได้เป็นแบบ multifunction แล้วก็มี cruise control นะฮะ ดูสภาพโดยรวมองค์ประกอบอย่างที่2นะครับก็จะเป็นพวกพนักพิงแขนเนี่ยถ้าใช้เยอะก็จะมีรอยลอกบ้างนะครับมีรอยแบบยับบ้างแล้วก็ปีกเบาะอะไรพวกนี้มันก็จะเริ่มทรุดนะเพราะว่าคันนี้ไมล์ 9,000 แท้ๆนะมีจอกล้องถอยแล้วนะครับจอ touch screen กล้องถอย ถ้าตัวเริ่มต้นเนี่ยเป็นตัว LDA แต่ตัวนี้เป็นตัวเกรดรุ่น Z แล้วก็จะมี ZP แล้วก็ตัว M นะกระจกบานหน้าก็แท้เดิมรอบคันภาษีพรบต่อให้ครบท่านผู้ชม ไม่ต้องห่วงพี่ๆซื้อไปเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเพิ่มเติมนะผมจัดการเก็บให้แล้วก็ต่อภาษีพรบให้นะฮะ จัดแน่นได้เต็มนะเครดิตดีประวัติดีจัดได้เต็มจัดเกินได้ด้วยนะฮะแล้วก็เอกสารสำเนาคู่มือรถ book ตัวรถเนี่ยอยู่ครบนะท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงอ้าวเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างออปชันเนี่ยก็พอประมาณนะสำหรับคันนี้ดูให้ดูราคานะฮะ579,000นะไมล์ 9,000 โลนะฮะสวยๆปี 22.23 นะจดทะเบียนใช้งานปี 23 รถ 2 ปีท่านผู้ชมรถอายุแค่ 2 ปีนะฮะมาดูในส่วนของตัวแก้มขวานะฮะตัวนี้แก้มเดิมครับเห็นไหมนะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะเพราะว่าคันนี้รถไมล์ 9,000 นะสีเดิมบางๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับสปอนเม็ดอาร์คด้านบนนะครับจะเห็นชัดเจนแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับรถสวยการันตีนะครับโครงสร้างเกรด A แน่นอนนะครับเรามีตรวจสภาพรถให้ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับออโต้บานคนขับมีเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยนะฮะแล้วพามาดูในส่วนของตัวด้าน cab นะตัว cab เนี่ยคันนี้เป็นตัว Space Cab เปิดได้นะครับตัว cab ดูจากเบาะนะฮะสภาพนี่ท่านผู้ชมดูเลยนะครับน็อตทุกอย่างไม่มีแกะไม่มีขยับดูเสาบีนะครับน็อตเดิมทุกอย่างนะครับหัวน็อตแต่ละจุดโครงสร้างเดิมนะการันตีรอย mark QC เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะฮะแล้วก็กระจกเนี่ยแท้เดิมรอบคันนะครับ บานหน้าบานหลังหรือว่าจะเป็นด้านข้างนะครับแล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วมีคิ้วกันสาดสวยๆเลยคันนี้ได้เป็นสีเทาแรมโบ เดิมโรงงานสภาพเดิมมากนะฮะคัสซีเห็นไหมท่านผู้ชมใหม่ๆเลยท่านผู้ชมยังไม่มีสนิมทุกอย่างดูตัวทงตัวท่อนะท่านผู้ชมดูครับอันนี้คือแบบว่ารถเนี่ยไม่ได้แทบไม่ได้ใช้งานเลยใช้งานน้อยมากนะฮะแล้วก็ด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบ LED นะเกรดรุ่นตัว Z นะครับตัวนี้มีกล้องถอยแล้วนะครับแล้วก็มาดูช่วงล่างกันก่อนอย่างแรกนะครับดูครับช่วงล่างนี่รถไมล์ 9,000 กิโลนะฮะสวยมากนะครับคันนี้แล้วเดี๋ยวก่อนส่งมอบก็จะมีการล้างทำความสะอาดให้อีกท่านผู้ชมนะฮะดูด้านแม็กไลเนอร์ต่อนะครับแม็กไลเนอร์เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม เดิมมากนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะท่านผู้ชมแม็กไลเนอร์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยบุบหรือรอยหักและดูสภาพแม็กไลเนอร์เนี่ยโอ้โหตัวเกล็ดพวกนี้ยังอยู่เลยนะไม่มีความมันวาวเลยแล้วก็ด้านท้ายเห็นไหมลูกกระบะท้ายเดิมสปอตเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับด้านทั้งสองฝั่งไล่ให้ดูนะครับลูกกระบะเดิมๆฝาท้ายนะครับไมล์ 9,000 กิโลฝาท้ายไม่มีโดนแน่นอนหน้าเดิมท้ายเดิมหมดดูครับน็อตไม่ขยับซีลยาแนวเดิมสวยสนิทแบบนี้นะฮะไล่มาดูฝั่งนี้ต่อนะฮะ นี่รอยหัวน็อตนะฮะไม่มีขันนะท่านผู้ชมแล้วก็ซีลยาแนวเดิมสวยแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้บอกเลยว่าคันนี้สวยสภาพคุ้มนะถ้าสนใจอยู่ 579,000 พี่รีบโทรมาจองก่อนได้หรือว่านัดเข้ามาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้นะฮะก่อนที่รถมันจะติดจองนะท่านผู้ชมไมล์ 9,000 กิโลสภาพสวยๆแบบนี้ดูครับล้อแม็กยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงเนี่ยผมมีให้ครบนะฮะเดี๋ยวเอาไปในสภาพที่แบบสวยกว่านี้แน่นอนเอาไปแบบพร้อมใช้เลยนะฮะสภาพเน้นโครงสร้างเป็นหลักพี่ดูครับ โครงสร้างรถสวยแค่ไหนไล่ไปให้ดูกันแบบละเอียดเลยนะหัวน็อตท่านผู้ชมดูฮะน็อตไม่ขยับไม่แกะจริงๆนะเราคัดมาให้พี่ๆแล้วนะพี่ๆซื้อไปเนี่ยไม่ต้องมาลุ้นนะว่ารถเนี่ยมีผ่านการชนหนักมีการจมน้ำมีน้ำท่วมมาไหมนะเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยเปิดมากว่า 26 ปีแล้วนะฮะไว้ใจได้แน่นอนนะฮะดูครับหัวน็อตสปอตเม็ดอาร์คนะถ้าเราขายรถให้ลูกค้าที่แบบชนหนักมาจมน้ำมาหรือว่ากอไมมาหรือรถน้ำท่วมมานะบริษัทเราไม่เปิดถึงขนาด 26 ปีแน่นอนนะที่บริษัทเพชรยนต์เราคัดแต่รถสวยเกรด A นะฮะดูครับแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะพี่ๆท่านบางท่านนะอาจจะบอกว่าอุ้ยราคานี้ 579,000 ผมเห็นที่อื่นราคาถูกกว่านี้ก็มีนะราคาถูกกว่านี้ผมก็มีนะราคาถูกกว่านี้ผมเห็นก็มีนะแต่ว่าสภาพตัวรถเนี่ยไม่ได้สวยแบบนี้นะแล้วก็โครงสร้างเนี่ยไม่ได้เดิมแบบนี้เลขไมล์อาจจะเยอะกว่านี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝาหน้าฝาท้ายเนี่ยอาจจะมีการแกะทำสีถอดทำสีแสดงว่ารถเนี่ยมีการแบบว่า โดนมาเล็กน้อยแต่ว่าคันนี้เดิมสนิทผมการันตีได้เลยว่าแต่ละคันเนี่ยที่เรารับเข้ามาเนี่ยพี่ๆนะคัดมาให้แล้วพี่ๆนะครับซื้อไปเจอตรวจสอบว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำพี่ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะเอามาคืนกับทางเราได้เลยนะครับรับซื้อคืนเข้าเต็มจำนวนเลยเดี๋ยวพารับชมพี่ๆในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็สภาพบอดี้ด้านหน้าตัวรถกันว่าสวยว่าเดิมแค่ไหนเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมกัน มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องยนต์เป็น DDI Blue Power ขนาด 1,900 ซีซีคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ150 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับพี่ดูสภาพเครื่องยนต์ก่อนนะครับผมบอกเลยว่านี่ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วท่านผู้ชม เครื่องยนต์แห้งสนิท อันนี้คือผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมดูอยู่ ไม่มีเครื่องยนต์สั่นคลอน ไม่มีควันไหลนะฮะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยหัวน็อตด้านในทุกอย่างไม่มีสนิมน็อตเดิมทั้งคันนะครับสวยๆนะถ้ารถเนี่ยมีการจมน้ำเนี่ยอย่างแรกพวกเนี้ยน็อตท่านผู้ชมเห็นไหมนะก็จะมีแบบพวกสนิมนะครับขึ้นตัวตรงนี้คือเดิมท่านผู้ชม เดิมสนิทเลยพวกน็อตซอกด้านในพวกนี้ที่เขาเป็นเหล็กนะมันก็จะมีการเกิดสนิมนะแต่ว่าอันนี้คือเดิมนะเห็นไหมท่านผู้ชม สวยมากคันนี้ใครตามหาอยู่ไหมนะครับ ดูคานหน้าเดิมนะครับรูกลมสวยเดิมไฟหน้าแท้เดิมไม่เคยแกะไม่ถอดแก้มซ้ายขวาเดิมทุกจุดไล่มายันหัวน็อตฝากระโปรง นะเห็นชัดเจนครับไม่มีแกะไม่มีขยับเลยฉนวนกันความร้อนสวยเดิมสภาพเป๊ะแบบนี้ แล้วก็มาดูคานหน้านะครับถ้ารถเนี่ยโดนมาคานหน้ารูตรงนี้จะไม่กลมแล้ว สีต้องมีการทำมาแล้วสีจะไม่เหมือนกับตัวด้านข้างแล้วอันนี้คือสีเดิมเหมือนหมดนะครับเพจตัวนี้ถ้าโดนหนักมาเนี่ยเพจตัวนี้ไม่ใช่เพจเดิมละนะฮะแต่ตัวนี้สวยจริงนะครับดูครับแก้มทุกซ้ายทุกขวานะครับทุกอย่างน็อตไม่มีการขันไม่มีการแกะไม่มีการขยับเลยนะแตกต่างจากป้ายแดงเนี่ยผมบอกเลยว่าแค่เลขไมล์หน้าจอหน้าปัด นะฮะหน้าจอหน้าปัดอย่างเดียวแล้วก็ดูในส่วนของตัวหัวน็อตฝากระโปรงครับดู ไม่มีขันนะฮะเพราะว่าคันนี้บอกเลยว่าสีเดิมบางๆนะสีแทบแบบว่าเลยไม่ได้เก็บนะคันนี้สีมาก็คือล้างทำความสะอาดสปาตัวรถตั้งขายได้เลยนะฮะสวยจริงคันนี้ด้านบนเห็นไหมนะครับฝากระโปรงรูน็อตสวยหมดนะครับดู น็อตกลมสวยนะครับตัวนี้ไม่มีรอยขันของประแจรูด้านในซอกเดิมหมดนะตัวนี้ก็จะสีเดิมนะเพราะว่าถ้าปิดเวลาปิดฝากระโปรงอะไรพวกนี้มันก็จะมีรอยถลอกตรงนี้เป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าถ้าแบบใหม่ๆเงาๆเลยแสดงว่ามีการเก็บสีมาแต่นี้คือสวยอันนี้คือเดิมจริงนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ 1.9 ตัว Z นะครับได้เป็นโฉมปี 2022 จดทะเบียนปี 23 เลขไมล์เพียง 9,000 กิโลเมตรกับราคา 579,000 เท่านั้นฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนแค่เพียงเดือนละประมาณ 10,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับหรือว่าใครมีงบดาวนะครับ 100,000 200,000 อะไรก็ว่ากันไป สามารถวางดาวได้ค่างวดก็จะถูกลงนะครับสนใจ inbox ติดต่อหาผมได้เลย 062 269 0550 นะครับเซลล์ท็อปที่ปรึกษาด้านการขายนะครับยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับติดต่อหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้นะพาพี่ๆมารับชมกันแบบละเอียดถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ